กลยุทธ์ที่ 17 โยนกระเบื้องล่อหยกยื่นสิ่งเล็กเพื่อแลกสิ่งใหญ่กลยุทธ์โยนกระเบื้องล่อหยกเป็นหนึ่งใน 36 กลยุทธ์ของจีนโบราณที่เน้นการใช้ปัญญาและเล่ห์เหลี่ยมในการบรรลุเป้าหมาย โดยมีหลักการสำคัญคือการนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าน้อยกว่าหรือสิ่งที่ไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงเพื่อกระตุ้นให้คู่กรณีเผยสิ่งที่ตนเองต้องการหรือมีคุณค่ามากกว่าออกมาเปรียบเสมือนการโยนก้อนอิฐกระเบื้องเพื่อล่อให้ได้หยกกลับมาสะท้อนแนวคิดของการลงทุนเล็กน้อยหรือการเสียสละสิ่งที่ไม่สำคัญเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่กว่าหรือเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกที่ต้องการใช้สิ่งของข้อมูลข้อเสนอที่ดูเหมือนไม่สำคัญล่อให้เป้าหมายยอมเผยไพ่หรือมอบสิ่งสำคัญตอบกลับมาเปรียบเหมือนการโยนกระเบื้อง สิ่งธรรมดเพื่อแลกหยกของล้ำค่าวัตถุประสงค์หลักกระตุ้นการเปิดเผยทำให้คู่กรณีรู้สึกว่าจำเป็นต้องแสดงความสามารถความรู้หรือสิ่งที่มีคุณค่าออกมาเพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่เรานำเสนอทดสอบปฏิกิริยาใช้สิ่งที่เรานำเสนอเป็นตัวทดสอบปฏิกิริยาของคู่กรณีเพื่อประเมินความแข็งแกร่งจุดอ่อนหรือความตั้งใจที่แท้จริงสร้างโอกาสในการต่อรองเมื่อคู่กรณีเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่เราจะมีข้อมูลและโอกาสที่ดีขึ้นในการต่อรองหรือบรรลุเป้าหมายหลีกเลี่ยงการเปิดเผยตนเองทั้งหมดเราไม่จำเป็นต้องแสดงไพ่ทั้งหมดในมือ แต่ใช้สิ่งเล็กน้อยเพื่อหยั่งเชิงใช้สิ่งเล็กเพื่อเปิดใจหรือกระตุ้นการแลกเปลี่ยนจากอีกฝ่ายมักใช้เพื่อให้ได้ข้อมูลความร่วมมือข้อเสนอที่ดีกว่าหรือความลับเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ความถ่อมตนการให้หรือแม้แต่การยอมเสียเปรียบเล็กน้อยเพื่อสร้างการตอบสนองกลับอย่างเหนือกว่าตัวอย่างจากสามก๊กขงเบ้งใช้กลศึกล่อศัตรูออกจากที่มั่นเขาแซงทิ้งเสบียงหรืออาวุธไว้ล่อให้ศัตรูบุกเข้ามาเมื่อศัตรูหลงกลก็ถูกโจมตีอย่างจังแม้จะเสียเพียงเล็กน้อยแต่กลับได้ชัยชนะกลับคืนอีกตัวอย่างหนึ่งในการ ต่อรองระหว่างกลุ่มพันธมิตรขงเบ้งเสนอสิ่งเล็กน้อยให้ซุนกวนเช่นการยอมแบ่งอำนาจหรือดินแดนบางส่วนเพื่อแลกกับการร่วมมือต้านโจโฉ วิธีการนำไปใช้ 1. ประเมินเป้าหมายกำหนดให้ชัดเจนว่าหยกที่เราต้องการคืออะไรอาจเป็นข้อมูลความร่วมมือทรัพยากรหรือการเปิดเผยความสามารถของคู่กรณี 2. เลือกกระเบื้องที่เหมาะสมเลือกสิ่งที่จะนำเสนอที่ดูเหมือนมีคุณค่าพอที่จะดึงดูดความสนใจหรือกระตุ้นให้คู่กรณีตอบสนองแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราสามารถเสียสละได้หรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของแผนหนึ่งอาจเป็นแนวคิดที่ไม่สมบูรณ์ 2. ข้อเสนอที่ไม่ใช่ข้อเสนอสุดท้าย 3. ข้อมูลที่ไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมด 4. ตัวอย่างผลงานที่ไม่ใช่ที่สุด 3. นำเสนออย่างชาญฉลาด นำเสนอ กระเบื้อง ด้วยท่าทีที่จริงจังแต่ไม่เปิดเผยเจตนาที่แท้จริงทั้งหมด 4. สังเกตและวิเคราะห์ เฝ้าสังเกตปฏิกิริยาการตอบสนองและสิ่งที่คู่กรณีเผยออกมาอย่างละเอียด เพื่อนำมาใช้ในการวางแผนขั้นต่อไป 5. เก็บเกี่ยว หยก เมื่อคู่กรณีเผยสิ่งที่ต้องการออกมาแล้วให้ฉวยโอกาสนั้นในการบรรลุเป้าหมายที่แท้จริงตัวอย่างการประยุกต์ใช้ ทางการทูต ประเทศหนึ่งอาจเสนอข้อตกลงเล็กๆน้อยๆเพื่อหยั่งเชิงท่าทีของอีกประเทศหนึ่งและดูว่าอีกฝ่ายจะเปิดเผยความต้องการที่แท้จริงหรือจุดยืนที่ซ่อนอยู่หรือไม่ทางธุรกิจ บริษัทอาจนำเสนอผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่มีฟังก์ชันพื้นฐานเพื่อให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นและความต้องการที่แท้จริง ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตรงใจตลาดมากขึ้นในการศึกษาศิลปะ ศิลปินอาจสร้างผลงานชิ้นเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์เพื่อกระตุ้นให้นักวิจารณ์หรือผู้ชมแสดงความคิดเห็นเชิงลึกซึ่งอาจเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกในการสัมภาษณ์งานผู้สมัครอาจเริ่มจากการเล่าประสบการณ์ที่ไม่ใช่จุดเด่นที่สุดเพื่อดูว่าผู้สัมภาษณ์จะถามเจาะลึกในประเด็นใดซึ่งจะช่วยให้ผู้สมัครสามารถนำเสนอจุดแข็งที่แท้จริงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นในภายหลังการเจรจายื่นข้อเสนอเบื้องต้นแม้ดูไม่สำคัญแต่ช่วยเปิดใจอีกฝ่ายให้ร่วมมือการสร้างความสัมพันธ์มอบสิ่งเล็กน้อยเช่น ข้อมูลความช่วยเหลือหรือของขวัญเล็กๆเพื่อเริ่มต้นความสัมพันธ์เชิงบวกการตลาดแจกสินค้าทดลองฟรีเพื่อให้ลูกค้ารู้จักสินค้าและกลับมาซื้อจริงในอนาคตงานวิจัยธุรกิจร่วมทุนแชร์ข้อมูลหรือผลการทดลองบางส่วนเพื่อดึงดูดการร่วมทุนหรือความช่วยเหลือจากผู้มีศักยภาพ คำคมจงโยนกระเบื้องออกไป เพื่อให้ได้หยกกลับมาบางครั้งการให้สิ่งเล็กน้อยคือการเปิดทางสู่สิ่งยิ่งใหญ่ ปัญญาที่แท้จริงคือการทำให้ผู้อื่นเปิดเผยตนเอง โดยที่เราไม่ต้องเปิดเผยทั้งหมด อย่ากลัวที่จะเสียสละสิ่งที่ไม่สำคัญ เพื่อแลกกับความรู้ที่ประเมินค่ามิได้ กระเบื้องที่ถูกโยนออกไปอาจเป็นสะพานนำไปสู่หยกที่ซ่อนอยู่ ผู้ให้ก่อนมักได้มากกว่าในตอนจบ อย่ากลัวที่จะเสียถ้ามันคือการปูทางให้ได้มากกว่าเดิม กลยุทธ์ โยนกระเบื้องล่อหยก สอนให้เราใช้ความชาญฉลาดในการเริ่มต้นสิ่งต่างๆ ด้วยการลงทุนที่น้อยที่สุดแต่มีศักยภาพที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ โดยอาศัยการสังเกตและการวิเคราะห์ปฏิกิริยาของคู่กรณีเป็นสำคัญ